ขอให้เล่นหุ้นแล้วได้กำไร
พูดใหม่ดิ
ขอให้โชคดี
เจ้าแม่สาริกา
เจ้าพ่อประหลัดจ่างเฮ้ยมันมาตอดขาหนูอ่ะเฮ้ย
จริงดิ
เนี่ยมันตอดอยู่ไหมเฮ้ยมันกัดอ่ะเฮ้ย
กัดหรือตอด
มันตอดมันจะกระจีอ่ะ
กินมาอิ่มๆใช่ไหม
แถวนี้ทางเดินไปน้ำตกสาริกาค่ะ มีร้านอาหารระหว่างทางเยอะแยะเลยถ้าหากใครหิวก็สามารถทานได้
ตอนนี้คือ
แต่เราอิ่มแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:45
บ่าย 4 โมงซึ่งน้ำตกอ่ะจะปิด5 โมงเย็นเราจะขึ้นไปทันไหมนะ
มันจะขึ้นไปทันไหมโอ้ทางเดินมันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะหนิง
รีบไปกันดีกว่า
นี่ตรงนี้ก็มีรีสอร์ทใช่ปะ
ใช่
ตรงนี้รีสอร์ทชื่อว่าอะไร
อันนี้ใช่ น้ำตกสาริการีโซเทลนี่ไงเฮ้ยที่มันมองเห็นน้ำตกเลยอ่ะรีสอร์ทเนี้ย
เป็นที่พักใช่ปะตรงนี้
ใช่เป็นที่พักดูดีอ่ะที่จอดรถฟรีของอุทยาน
ก็เดินไปแค่ตรงนู้นก็ถึงแล้วใช่ปะ
แล้วก็เดินไปแค่นั้นก็ถึง
ไปเดี๋ยวเดินก็แป๊บนึงก็ถึงแล้วน่าจะมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ปะ
ค่ะอ๋อนี่
มีเวลาประมาณ
เราออกมานั่งเล่นข้างหน้าระเบียงของรีสอร์ทเนี่ย มันก็จะมองเห็นน่าจะมองเห็นน้ำตกฝั่งนู้นนะคะ นั่นน่ะใช่ไหมนั่นไงเห็นน้ำตกแล้ว เห็นปะคะถ้าเราพักที่นี่เราก็จะมองเห็นตรงนั้นเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ข้างบนนู้นเลยเนี่ยนะ
ใช่
ตรงนู้นปะนี่ตรงนี้
ใช่ใช่อันน่ะเป็นชั้นๆน่ะอากาศเย็นเนาะยิ่งใกล้น้ำก็ยิ่งเย็น
นี่ตรงนี้ก็มีร้านค้านะ
ตอนนี้ 26 องศา มันก็เย็นและ4 โมงเย็นอ๋อมีห้องน้ำหญิงมีค่าบริการสำหรับอาบน้ำถ้ามาเล่นน้ำตกก็มาอาบน้ำได้
เนี่ยเหรอ อันนี้มีค่าบริการค่าเข้าไหมแลกเข้า
ใช่ค่ะมีค่าธรรมเนียมเข้าผู้ใหญ่40 บาท แล้วก็เด็ก20 บาทค่ะ
อ๋อโอเคถึงด้านหน้าละ
ถึงแล้วเราจะเข้าไปได้แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันจะปิดแล้วปิด5 โมงเย็น
2 คนนะคะ
2 คนค่ะ
80 บาทค่ะ
ปิด 5 โมงเหรอคะ
ราคา 80 บาท
ใช่ค่ะ เต็มที่ก็5 โมงครึ่ง
5 โมงครึ่ง
ครับเป็นเสีย
ไหนดูบัตรดิ
นี่
อ๋อเฮ้ยสวยดีไป
ไหนดีนะ
อันนี้นี่มันจะมีป้ายตรงนี้
มีป้ายน้ำตกสาริกาด้วย แต่เราไปเดินดูน้ำตกกันก่อน
ไป
นี่คือศาลเจ้าพ่อประหลัดจ่างและก็เจ้าแม่สาริกาถึงแล้วที่คนนครนายกเขาสักการะบูชาแล้วก็คนทั่วไปด้วย มาขอพรได้
อืม
เราลองไหว้เรามาไหว้กัน ก็เข้าไปชมด้านในน้ำตกสาริกากัน
มีป้ายตรงนี้ก่อนเข้าใช่ปะคือน้ำตกเนี่ยมันจะมีกี่ชั้นนะ
นี่ มันจะแบบว่าเป็นน้ำตกที่แบบไหลจากหน้าผาด้านบนลงมาถึง9ชั้นเป็นทอดๆแล้วมันก็จะมีแอ่งรับน้ำอยู่
อ๋อเฮ้ยมันเดินแล้วมันจะลื่นไหมนะ
ระวังนะ อากาศเย็นสบายมากเลยอะสดชื่น
เดินตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มันน่ากลัวเลยนะเฮ้ยเดินตรงนี้น่ากลัววะ
ระวังนะคะ ที่แบบว่ามาเล่นน้ำได้มาแช่น้ำเล่นอะ
<laughs> ทางมันสูงว่ะหนิงขึ้นไปจริงเหรอ
ขึ้นไปเราต้องขึ้นไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินลงมา อ๋อสีเขียวคือเล่นน้ำได้ปกติ
โหน่ากลัวนะ
เรามาปิกนิกกันในนี้ได้นะ
เดี๋ยวดูป้ายนี้มันมีอะไรมันเขียนว่าอะไร
นี่มันเขียนว่า น้ำตกสาริกามันน้ำลึก
เดี๋ยวไปดูดิ
5.2 เมตร ถ้าสีเขียวเขาติดเอาไว้อะแสดงว่าเล่นได้ปลอดภัย
สีแดงห้ามเล่นใช่ปะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเลยใช่ปะ
ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะได้ขึ้นไปสูงได้แค่ไหนแต่แบบเนี้ยสวยมากเลยอะวิวอะเห็นปะคะน้ำตกไหลลงมาเป็นชั้นๆน่ะเราจะขึ้นไปดูแอ่งตรงข้างบนกันตรงนู้นใช่
ตรงนั้นเหรอ โอ้สูงมาก
เฮ้ยถึงแล้ว เฮ้ยเราจะถึงจุดนี้แล้ว
นี่เขาบอกว่าห้ามนำอาหารขึ้นมาเลยกินใช่ปะ
ไปบนน้ำตกใช่
สังเกตเสียงพี่ดูดิ เสียงหอบ เหนื่อย กูเหนื่อย
ว้าวจุดนี้เลย
อันนี้คือชั้นบนสุดใช่ปะ
ใช่นี่เราเดินขึ้นมาถึงสุดทางที่จะเดินมาชมน้ำตกสาริกาได้แล้ว
อ๋อโอเค
สวยไหม น้ำตกมันไหลเซาะหิน
ตรงนี้เขาเล่นได้ปะเขาให้เล่นไหมตรงนี้
เล่นได้นะคะ
ฮะ
แต่เขาบอกว่าอันตรายห้ามเข้าใกล้หน้าผา
อ๋อมันจะลงไปข้างล่างนี่ตรงนั้นเล่นได้ปะ
ตรงนั้นเหรอก็น่าจะได้แต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้
อ๋อทำไม
น้ำตกนี้สวยอ่ะหนูยังไม่เคยมาเลยแต่หนูเคยไปน้ำตกนางรองมาแล้วที่อยู่ใกล้รีสอร์ทเราอะค่ะ
อ๋อ แต่ที่นี่ยังไม่เคยมาใช่ไหม
แต่สาริกายัง
มันอยู่ติดกับไอ้ สาริกา
รีโซเทล
รีโซเทลเลยนะ
ซึ่งถ้าพักที่สาริการีโซเทลอ่ะมันจะเห็นวิวน้ำตกเลย
นี่ตอนนี้เราได้ที่นั่งแล้ว คือจุดที่อยู่ตรง กับ
ตรง
น้ำตกเลย
กับน้ำตกเลย
โอเค สูงมากเลยโอเคนะ
อันนี้น่าคือชั้นบนสุดแล้วแหละ
อันนี้คือชั้นบนสุดแล้วใช่ปะ
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นหน้าผาแล้วน้ำมันไหลลงมา
อ๋อแต่เราคงไม่ขึ้นไปข้างบนนู้นหรอกนะ มันขึ้นไปไม่ได้
ขึ้นไปไม่ได้ ขึ้นได้แค่นี้
<laughs> แล้วที่นี่ก็สุดทางแค่ประมาณตรงนี้นะ
เราก็สามารถเล่นน้ำได้
เอา ทางลง
เรากำลังจะลงกลับไปข้างล่างนะคะ
ทางลงนี่น่ากลัว เราต้องถือกล้องด้วย
ระวังนะโดนระวัง
เดินคือเดินไม่รอเลย
<laughs> มันเหมือนกับมันไหลลงไปเอง
เนี่ยเหรอตรงนี้เหรอ
ใช่
ตรงนี้ก็มีทางนะนี่ในน้ำเนี่ย
ใช่น้ำเล็กๆใช่
น้ำเล็กๆที่จิ๋วๆข้างไงข้างหลังนั่นนะ
ฮะ
ข้างหลังนั่นไง ไปสัมผัสน้ำแล้ว
นั่งตรงนั้นไหม หรือตรงนี้ดี
ตรงนี้คือเราสามารถนั่นน้ำได้ไหม
แช่เท้าเล่นได้
ขอให้เล่นปะ ให้เล่นน้ำได้เหรอ
ฮะ
ทำไรเตรียมทำไร
ก็คือ
จะทำไร
ถึงแม้เราจะไม่ได้มาเล่นน้ำตกเพราะเรามาเย็นแล้ว
แต่
แต่
เราจะลงเล่นได้ เอาขาจุ่มได้
ขาจุก เย็นนะ
ว้าว
น้ำเย็นนะ
เย็นปะ
เย็นเจี๊ยบเลยมาลองดู
ดื่มสิ
ไม่ไหว
ถ้าดื่มนี่คือขาจากข้างบนนะลงมาเลย ทีละคนเลยทีละชั้นเลยใช่ปะ ขาจากข้างบนนี่ไล่ลงมาทีละชั้น
ตรงนั้นเหมือนเป็นแบบ เป็นชั้นเล็กๆไงที่เขาบอกว่ามันเป็น9ชั้นล้นหลั่นลงมาเนี่ยมัน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะ อ๋อตรงนี้นะ
ก็เป็นชั้นๆมาแบบ
อ๋อตรงนี้นะ
แล้วมันก็ลงมาเป็นแอ่ง
เรานั่งตรงนี้ได้นะเนี่ย
เนาะไปดูดีกว่าเอารองเท้าไว้นี่
เฮ้ยเอาไปดูดิเดี๋ยวมันไหลตามน้ำไปอะปลาตายหมด <laughs> น้ำมันใสไหมหนิ
หนูว่าข้างล่างใสกว่าตรงนี้
น้ำมันไม่ค่อยใสป่ะตรงนี้
ตรงนี้ไม่ค่อยใสมีปลาด้วยเนี่ย
เฮ้ยแต่มีปลาเต็มเลยนะนี่น้ำตกตรงนี้สวยอ่ะ
น้ำตกเล็กๆอ่ะ
แต่ทำไมพี่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เลยอะ
ถ้าพี่ไม่ได้เอาเท้าจุ่ม หรือว่าเพราะว่าเราขึ้นไปข้างบนเหนื่อยแล้วเว้ย
อ๋อเราขึ้นไปข้างบนเหนื่อยแล้วใช่ป่ะข้างล่างเย็นนะ
ข้างล่างเห็น
เย็นไหม
เย็น ตรงนี้ใสอ่ะ
ตรงนี้น้ำใสสุดเลยนะ
ตรงนี้น้ำใสสุดเลยมีปลาแบบเห็นปลาแบบปลาตัวใส
มันมีปลาด้วย ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าปลาตัวใสๆน่ะ
เฮ้ยอย่าไปจับ <laughs> จะไปจับอ่ะ
เนี่ยจับไม่ทันหรอกเลยอ่ะเนี่ย เนี่ย
<laughs> จะไปจับปลาทำไมจะไปจับมันทำไม
ไม่ได้จับมันว่ายเร็วปลามันว่ายเร็วเห็นไหม
เนี่ยตรงนี้เต็มเลยเนี่ย ตรงนี้เต็มเลยเนี่ย
เนี่ยพอเราเดินมามันก็ไป
ตรงนี้เต็มเลย
ไม่เห็นมาตอดขาหนูเลย
โอ้ยขาเหม็นนะนี่
จะได้มาช่วยอะไรนะกัดหนังรองเท้า
หรอ เนี่ยตรงนี้เต็มเลยตัวใหญ่ด้วย
ต้องอยู่นิ่งๆมันถึงจะเข้ามา ต้องอยู่นิ่งๆน้ำเย็นสบายอ่ะ
ตรงนี้ตัวใหญ่ด้วยนะ
ถ้ามากลางวันนี้แบบเล่นน้ำเย็น
เหมือนเด็กที่ไม่เคยเล่นน้ำนะ
นี่นี่นี่ไม่มันล้มมันมาว่ายแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่นิ่งๆอ่ะมันจะมาว่ายล้อมเรา
โหใสมากเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมาตอดแล้วเฮ้ยมันมาตอดขาหนูอ่ะเฮ้ย
จริงดิ
มันตอดอยู่เห็นไหมเฮ้ยมันกัดอ่ะเฮ้ย
กัดหรือตอด
มันตอดมันจะกระจีอ่ะ
แสดงว่าขาคนนี้คือเหม็นมาก
มันจะกระจีมากเลยอ่ะ
นั่งเลยหาที่นั่ง
มันเปียกอ่ะตรงเนี้ย
หาโขดหินตรงนู้นนะนั่งแล้วก็เอาขาให้มันตอดเหรอ
เนี่ยมันตอดใหญ่เลยอ่ะดูดิ
เจ็บเหรอ
ไม่มันจะกระจี
เอ้ยใช่ใช่ใช่มันตอดใหญ่เลยนะ
ดูดิ
เออพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
มันตอดขาหนู จะกระจี
โอ้ยเต็มเลย
จะกระจี จะกระจีมากเลยอ่ะ
โอเค ตายแล้ว เป็นไงรู้สึกไง
จะกระจีอ่ะ
จักรจีใช่ไหม
มันแบบว่าจุ๊บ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 
ยิบยิบยิบเหมือนยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ยิบ
แล้วถึงเวลาที่จะออกแล้วอ่ะ
อ๋อใช่มันจะหมดเวลาแล้ว5 โมง
5 โมง
อุทยานตรงน้ำตกสาริกาก็จะปิดค่ะ
พี่ก็ชอบน้ำตกนะแต่
แต่อะไรคะ
หลังๆมาเนี่ยไปน้ำตกไหนคนมันจะค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
มันก็จะแบบว่าหาที่สงบสงบไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยได้
ก็ยิ่งช่วงวันหยุดอ่ะคนมันเยอะอยู่แล้วอ่ะคนก็มาเที่ยวกันเนาะ
ใช่โอเคตอนนี้เราก็มาถึงจุด
ใช่
สุดท้ายแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ก็คือทางที่เราเข้ามาเองนั่นเอง
ใช่กลับออกมาด้านหน้าแล้ว
กลับออกมาด้านหน้าก็จะมีป้ายตรงนี้น้ำตกสาริกาแล้วก็มีหัวใจหนึ่ง
<laughs>
<laughs> โอเคตอนนี้เราก็กลับมาจาก
ไปเที่ยวน้ำตก
ไปเที่ยวน้ำตกสาริกามาแล้วใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ไปเที่ยวน้ำตกเราก็ไปแวะที่ตลาดอะไรนะฮะ
ตลาดเท่งเถิดเทิงอะไรใช่ไหม
ไปแวะที่ตลาดเท่งเถิดเทิงเนอะไปหาอะไรกิน
ไปหาอะไรกิน
ก็คือหิวหาอะไรกินนิดนึงนิดหน่อย
นิดหน่อย
มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่เราซื้อมา
ค่ะ ไก่พันอ้อยกับหมูพันอ้อย
โอ้เนี่ยนะเป็นอะไรมีเป็นหมู
มันก็คือ อันนี้ไก่พันอ้อยแล้วก็นี่หมู
อันนี้ไก่ใช่ไหมไหนดูดิ อันนี้หมูใช่ปะ
พันอ้อย
ไหนดูดิมันแบบหมูเน้นๆเลยเหรอ
อืม
โหเฮ้ยน่ากินนะอันเนี้ย
ใช่
อันนี้คืออะไรแท่งๆนะ
อันนี้คืออ้อยค่ะอ้อย
ฮะ อ้อยอ๋ออ้อยที่ว่าพันอ้อย
เออ
โอเค <laughs> แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็อันนี้เป็นขนมจีบค่ะ
ขนมเจบ
ก็จะมีอันนี้ขนมจีบปูอันนี้ไส้ปู
เป็นไส้อะไรไส้อะไรอันนี้ ไส้โป
ส่วนอันนี้จะเป็นขนมจีบไส้หมูไข่เค็ม
ไส้หมูไข่เค็ม
ใช่
อ๋อ
ก็แยกจิ๊กโฉมา
ก็จะมีจิ๊กโฉใช่ป่ะ
ใช่ แยกมาเดี๋ยวเราจะใส่ แล้วก็เราซื้อขนมมาอีกอย่างหนึ่งคือลูกชุบ
เออ อ๋อ
<laughs> ลูกชุบเป็นผลไม้ก็รูปผัก
ก็คือมันจะเป็นอะไรนะรูปผลไม้รูปกล้วยสตรอเบอรี่อะไรต่างๆใช่ป่ะ
อันนี้กล้วย ใช่ชมพู่แล้วก็ผักอันนี้มีมะเขือม่วง
มะเขือโอ้ยเราอันนี้มีประโยชน์นะเนี่ย
ไม่ มันก็คืออะไรลูกชุบมันทำมาจากอะไรนะคะ
ลูกชุบทำมาจากอะไรนะ
ถั่ว ถั่วใช่
ถั่วใช่ป่ะ ก็จะหวานหวานเคยกินตอนเด็กๆบ่อยๆ <laughs> ก็มีอยู่ในตลาด
ใช่มีทั่วไปเนี่ยแหละ
ใช่ไหมแล้วก็ มีขนมที่เราแวะซื้อเนาะ
แล้วก็ เราก็แวะซื้อขนมที่เซเว่นมาด้วย
ลองชิมนี้ลองชิมนี้ลองชิมลูกชุบดิ
ลูกชุบ
หรือว่ากินอันนี้ก่อนพันอ้อยก่อนดีกว่า
อืม
เป็นไง
อืมอืม มันใช่อ้อยเหรอนึกว่าตะไคร้อันเนี้ย
เอามันเป็นตะไคร้เหรอ
มันคือหมูพันตะไคร้สิไม่ใช่หมูพันอ้อยอ่ะมันคือตะไคร้อ่ะ
เอาเหรอมันก็ใช่นะ
เฮ้ยมันคือตะไคร้
เดี๋ยวเราพี่ลองชิมเลย รสชาติเหมือนอะไรรู้ป่ะ
มาอะไรคะ
รสชาติเหมือนไส้อั่ว
อืม
ใช่ไหม
อืมเหมือนไส้อั่วเลย
ไส้อั่วไม่ใช่ไส้กรอกอีสานนะไส้อั่ว
อืมใช่
อันนี้เป็นอะไรหมูเผ็ดอะ
เพราะว่ามันตะไคร้ไง
รสชาติค่อนข้างเผ็ดนะอีกอันหนึ่งเป็นอะไรคะ
อีกอันนึงเป็นไก่อ่ะอืมเฮ้ยอ่ะ
ไก่อ๋อมีผักมาให้ด้วยใช่ไหม
นะคะให้แบบมันแตงกวา
อีกอันหนึ่งเป็นอะไร
เป็นไก่ ไก่พันตะไคร้เหมือนกัน
โอเคลองชิมดู เป็นไงอันนี้ให้รสชาติ
เผ็ดเผ็ดอ่ะ
มันจะเผ็ดใช่ไหม
เผ็ดไม่ทำไมมันเผ็ดหรือว่าเขาหมักรสชาติเผ็ดเผ็ด
รสชาติจะเผ็ดเผ็ด
คล้ายๆไส้อั่วเลยอ่ะ
ชิ้นต่อไปเดี๋ยวลองอะไรดี
เดี๋ยวเรา
ขนมจีบไหม
อืม
ลองกินขนมจีบอันนี้คือจะเป็นขนมจีบไส้ปู
ใช่ ขนมจีบไส้ปู
กับไส้ไข่เค็ม
ค่ะ
ใช่ไหมตอนแรกพี่กะจะเอาไส้กุ้งแต่บังเอิญว่าหนิงแพ้กุ้ง
พี่ก็แพ้เหมือนกันนั่นแหละ
แต่พี่ไม่หนักเท่าหนิงไง
<laughs>
<laughs> หนิงกินหนิงหนักไง
ใส่ไหม
แต่ก่อนเคยกินกุ้งแล้วเป็นถึงขนาดไหน
ก็แบบหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
ครั้งแรกครั้งแรกที่เป็นก็แบบไปให้ออกซิเจนที่โรงพยาบาล
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
โอ้ย
ครั้งแรกครั้งหลังๆก็เริ่มระวังแล้ว
แล้วการที่กินกุ้งเข้าไปอีกอะไปเยอะๆอะแล้วมันจะหายไหม
ไม่ก็ตอนแรกหลังๆก็ค่อยๆกินทีไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
กินทีละนิดทีละนิดเรารู้สึกว่าเรากินได้แล้วแล้วพอกลับมากินเยอะๆอีกอ้าวเริ่มหายใจไม่ออกอีกแล้ว
อ้าว
คือแบบถ้ากินนิดเดียวยังพอได้อะค่ะ
พอได้ใช่ไหมโอเค
พอมีภูมิต้านทานอยู่หน่อย
<laughs> มันเกี่ยวเปล่าวะคนแพ้ก็คือแพ้เปล่าวะหรือว่าไงพี่เคยเห็นคนที่เขาแพ้อะ
ไม่รู้ เอา ก็เมื่อก่อนอัดก่อนที่จะแพ้ก็ไม่เคยแพ้ แล้วอยู่ๆมันมาแพ้มันก็
แล้วกินนิดนึงได้ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวลองชิมสิ ลองชิมแบบไม่จิ้มได้ปะ
ได้
ลองชิมแบบไม่จิ้มสิ โห ชิ้นมันใหญ่มากอ่ะอันนี้คือไส้อะไรคะ
โอ้ ไส้ปูค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวก่อนมันจะมีเหมือนกับพี่เห็นเหมือนมีปูอยู่ด้านหน้านะงั้น
อืมนี่ปูอืม อืม
โอเคอยู่ใช่ปะ
อืมโอเคอยู่แบบไม่ ได้รู้สึกเหมือนเป็นแป้งอืม
แต่ชิ้นใหญ่ นี่คือไม้เท่าไหร่คะอันนี้คือไม้
ไม้ละ 20ค่ะ
อันนี้คือไม้ละ20 บาทใช่ป่ะอ๋อ
แต่ไก่พันอ้อยเนี่ยไม้ละ10 บาท
ไก่พันอ้อยอันนี้
ไก่เนี่ยไม้ละ10
ไม้ละ10เฮ้ยราคาที่ตลาดเขาไม่ค่อยไม่แพงนะว่าป่ะ
อืม
คือเนี่ยขนมจีบเนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ20เองใช้ได้เลยไม่ได้แพงนะโอเคเลยนะอีกอันนึงจะเป็นไส้
หมูสับไข่เค็ม
หมูสับไข่เค็มเนี่ยลองชิมครึ่งนึงก็ได้พี่ดูเราจะน่าจะอิ่มนะ
<laughs> จบ
<laughs> ชิมแค่ครึ่งอันก็ได้ โอ้ย อร่อยนะดูแล้วทางมันชิ้นใหญ่อ่ะ
ใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากๆเป็นไงอิ่มไหม
อิ่มเลยอ่ะอิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มยัง อิ่มยัง <laughs> เราเจอมื้อกลางวันของเราไป
กลางวันตอนบ่ายสองไป
คือหนักเลย
เออหนักแล้วกินอะไรไม่ไหวละแต่ก็แบบเลยซื้อมาเล็กๆน้อยๆกลับมากิน
โอเค เมนูสุดท้ายแล้วที่เราซื้อมาลองมันคือ
ลูกชุบอะ
ทุกอันมันรสชาติเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันโอเคเนี่ยลอง
มันแค่ปั้นเป็นรูปทรงที่ต่างกันเพื่อความสวยงาม
ดูสิ
สตรอเบอรี่
ว้าว งับ
อืม
เหมือนตอนเด็กเหมือนเด็กๆกินขนมเลย
มันเด็ก
<laughs> เป็นไงรสชาติดีไหมหรือว่ามันทุกร้านมันเหมือนกันอย่างเงี้ย
ๆไม่
ปกติ
มันปกติอ่ะ
ก็ปกติดีนะไม่เหมือนก็เหมือนทุกร้าน
ก็แบบ หวานนิด
เหมือนนิดๆแต่ร้านนี้นะร้านที่ขายเนี่ยพี่เห็นคนต่อคิวเยอะมากเลยอะ
ๆขายดีมันแบบทำหลากหลาย
หลากหลายเนาะ
รูปทรงหลากหลายมันมีรูปปลาทูด้วยปลาทูมันชิ้นละ10 บาท
เฮ้ยพี่เห็นเป็นมีรูปอะไรนะเป็นปลาทูชิ้นอันนั้นมันจะแพงกว่าแล้วก็มีเป็นอะไรนะลูกทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนนั้น15 บาทเลยชิ้นเดียวนะ
ใช่ ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว 15 บาทอันนี้คือเท่าไหร่นะ3 ชิ้น
แต่ชิ้นใหญ่ นี่ เป็นชิ้นเล็กๆสามชิ้น10อันชิ้นใหญ่เนี้ยจะรูปผักอ่ะสามชิ้น10
3ชิ้นเท่าไหร่ มันจะมีชิ้นกลางมันจะมีชิ้นกลางใช่ปะ
ชิ้นกลางสามชิ้น 10
ชิ้นกลาง เออ
เป็นรูปผักแต่ผลไม้อ่ะสองชิ้น5 บาท
อ๋อไม่แพงเลย
ค่ะ
บอกเลยว่าที่นี่ไม่แพงที่ตลาดเลยนะ
ที่ตลาดเท่งเถิดเทิง
เท่งเถิดเทิงไม่แพงไม่แพงไม่แพงเท่าที่คิด
ใช่
โอเคก็ดึกแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมพักผ่อนกันนะเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะไป
เขื่อนขุนด่าน
เขื่อนขุนด่านปราการชล
เคยไปมาก่อนไหม
อันนี้ยังไม่เคยเลยค่ะเคยไปเขื่อนขุนด่านแต่ไม่เคยลงไปล่องเรือ
ไม่เคย เอ้าเคยไปมาแล้วเหรอ
มันแค่แบบไปถ่ายรูปบนเขื่อนนะคะ
อ๋อเคยไปเขื่อนขุนด่านมาแล้วตอนนั้นไปกับใครคะ
ไปกับน้า
อ๋อก็คือเคยไปเที่ยวมาแล้วแต่ยังไม่เคยตอนนั้นมันยังมีเรือให้ไป
เคยไปเที่ยว ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ไม่เคยล่อง
ไม่รู้มันรีหรือเปล่าใช่ไหมโอเคงั้นวันนี้ก็
<laughs> มันเพิ่งมาฮิตไงคะ
โอเคงั้นวันนี้ก็จบวันนี้แล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้ที่เขื่อนขุนด่าน
ที่ เขื่อนขุนด่าน
เดี๋ยวไปเจอกันเลย
<laughs>
Always got, yeah, push it to the side. Even if it means that I die, I wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it.